นี่ โอ้โห นี่ โอ้โหมาดูลูกค้าวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วนี่ไงพี่บอยมาถึงเลย
<laughs> รีบ
ตัวค่ะขอเขาเปิดบินช่างค่ะ
อันนี้คิดไปตัวละเราขาย390ได้260ครับ
ตัวนี้เหรอ
ใช่
260
260
ไม่เอาเลย
ช่างนะ
ครับเอาตัวละสี่
ช่างใช่ปะนึกว่าคนธรรมดา
ใช่ครับเนี่ยเปิดบินเนี่ยค่ะ
โอเค
จะเอาไปเปิดให้ลูกชาย
ได้ครับ
เอาอันนี้สีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เอาตัวละสี่
อันนี้จะเป็น 125นะ 125ส่วนมาก125ก็จะปั้นเป็นประมาณนี้
ใช่
ก็
ครับ
สีนี้
สีเงิน
นี่ครับลองเลือกดู พวกนั้นจะเป็นตัวละ 500พวกนั้นนะ
ครับ โอเค
เดี๋ยวลองเลือกดูเดี๋ยวผมไอ้นั่นให้
ครับผม
นี่ค่ะมีสามสี
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้นี่มาจากโคราชถึงไวจังใช่ปะ
ใช่
อยู่ในเมืองเลยปะครับหรืออยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่ครับปากช่องครับ
อ๋อเส้นทางปากช่อง
ครับ
เอาสามตัวนี้ใช่ไหมคะเอาไปหนู
ใช่
ยังไม่
ทำดับเบิลให้
ลงของอะไรบ้างครับที่ร้านลงหรือยังหรือยัง
ยังเลยครับเพิ่งลงตู้น้ำมัน
อ๋อ
ตู้น้ำมัน
พวกตู้กระจกชั้นอะไรผมก็มีนะจริงๆอ่ะก็ขาย
โอ้โหมาไม่ทันไปซื้อมาเมื่อวานนี้
วายอันอย่างเงี้ยผมก็ขาย
ครับ
3,500 3,000ได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นู่นก็มีหลายใบ นะครับผมเหมามาไว้หลายใบไง
มีพวกเครื่องมือไหม
เครื่องมือไม่มีเลยเครื่องมือผมขายหมดแล้วส่วนมากได้มาครับแต่ก็ขายหมดแล้ววันนั้นก็ขายปั๊มลมไป
อ๋อ
อันนั้นขายไป 4,200
ครับ
60 ลิตรมั้งครับ
อ๋อกำลังหาไม่พอดี
แล้วก็
มาไม่ทันเฮ้ย
ได้
เท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่นะคะ
260
260
นี่นะครับวันนี้
น้ำยายางดำ
น้ำยายางดำคิดไปขวดละ
สองแพ็ค
คิดว่ามาจะไม่เจอตัวละ
24 บาท
14 บาทแพ็คละ
ใช่
6 2 4
นี่นะครับ